สวัสดีทักทายจากนอร์เวย์ค่ะ ตอนนี้ลบหนึ่งองศาหิมะตก <laughs> แต่หิมะตกนิดหน่อยเองนะคะเพื่อนๆ หิมะตกนิดหน่อยหิมะตกน้อยมาก หิมะตกน้อยมากค่ะ โรงจอดรถคุณสามีนะคะเพื่อนๆ โรงจอดรถคุณสามีก็จะมีห้องใต้หลังคานะคะ จะมีห้องใต้หลังคาค่ะ วิวสวยๆของนอร์เวย์ค่ะ พื้นหญ้าจะเคยเป็นสีเขียวตอนนี้เป็นสีขาวปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะ สวยมากเย็นมากค่ะเพื่อนๆ ลบหนึ่งองศาเย็นมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามในการกดไลค์กดแชร์ในช่อง Renu วาไรตี้หรือเขยบุรีรัมย์ในช่อง TikTok ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเอาวิวสวยๆมาฝากนะคะเพื่อนๆ มีวิดีโอเยอะแยะมากมายเอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ สาวไทยในนอร์เวย์นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ